กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน Blox Fruits กับผล KITSUNE นะฮะ คือตื่นมาแต่เช้าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ฟาร์มอย่างเดียวนะฮะ ฟาร์มจนตอนนี้นะครับเลเวล 638 นะฮะ แล้วก็ mastery ของผล KITSUNE เนี่ย 280 แล้ว เหลืออีก1 skill นะครับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกที่เลเวล 300 ใกล้แล้วนะครับ อีก 20 เป็น skill การกลายร่าง Transformation นะครับ กลายเป็นน้องหมานะฮะ ตอนนี้เราจะมีได้แค่ 3 หางเท่านั้น พอมีหางแล้วจะวิ่งแบบน้องหมาแบบนี้ และตอนนี้นะครับเราอยู่บนเกาะลอยฟ้า ซึ่งผมกำลังสู้กับเจ้า Thunder God อยู่นะครับ จริงๆ ไปเกาะต่อไปได้แล้ว แต่ว่ามาลอง skill ดูก่อนนะครับ เพราะว่ามี skill มาเพิ่มอันหนึ่งโอ้ยังไม่ spawn เลยเนี่ย ผม respawn ไปเยอะมากเลยนะบอส เรามาดู skill กันอีกครั้งนะฮะ skill แรกนะครับ skill Z เป็นการชาร์จพลังปล่อยไป แล้วก็ชาร์จพลังที่ตัวเขา แล้วก็ทำ damage อันที่ 2 เป็น skill X เป็น skill ลากไปนะฮะแบบชิ่งแล้วก็หมุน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 2,000 กว่า โอ้ของเขาแรงกว่าเยอะครับ <laughs> skill ที่ 3 นะครับ เป็น skill ที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ เป็นการระเบิดพลัง นี่แรงมาก ซึ่งถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยโดนหมดเลย ใช้ฟาร์มได้ดีนะฮะ แล้วก็ skill ที่ปลดล็อกมาใหม่นะครับ เป็น skill Y Assault เป็น skill ในการพุ่งชาร์จโจมตี ไม่โดน เอาใหม่ พุ่งชาร์จเข้าไป แล้วก็โจมตี 2,000 กว่านะฮะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือการตีปกติฮะ เพราะว่าตีปกติแรงมาก แล้วก็เร็วด้วย บอสโจมตีไม่ทัน เราไปที่เกาะต่อไป ผมซื้อผลแสงมาด้วยนะฮะ จะได้เดินทางเร็วขึ้นหน่อย ติดตัวไว้ ฮะ เกาะน้ำพุไหม ใช่หรือเปล่าเกาะสุดท้าย เกาะน้ำพุจริงด้วยฮะ โอเค ที่เกาะแห่งนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เราน่าจะได้เลเวล 300 mastery นะฮะ แต่ก่อนอื่นผมขอไปซื้ออันนี้ก่อน เกาะน้ำแข็งคืออันนี้ใช่ไหมเนี่ย มาแล้ว ตรงนี้เลย โอเค ซื้อก่อน สวัสดีครับ Ability Teacher นะฮะ Air Jump ในราคา 10,000 ครับผม ออร่า ออร่า ในราคา 25,000 ครับผม Flash Steve นะครับ ในราคา 100,000 อ่ะฮะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว กด J ใช่ไหม รับ quest ก่อน กลับมาสู้กันอีกรอบหนึ่งตรงนี้ แต่มาคราวนี้เลเวล 600 กว่า จำเป็นต้องหลบการโจมตีนายไหม ต้องหลบไหม โอ้ ตีแป๊บเดียวเอง เร็วกว่าเดิมเยอะ ครั้งที่แล้วมาต้องตีตีหลบๆ เพื่อเก็บเลเวล คราวนี้ตีซึ่งหน้าไปเลย ยังไง ยังไง 8 ตัว 8 ตัว อัพ อันนี้เลย Blox Fruits นี่แหละ อันต่อไปได้ยัง เลเวล 650 ยังไม่ได้ อันเดิม อีก 18 mastery เราจะได้กลายร่างแล้ว ฟาร์มมาตั้งแต่เช้า เอาพลังไปกิน เต็มเต็ม โอเค ทีเดียว อันนี้ไป ชิ่งไป แล้วก็ตีซ้ำ พลังระเบิด quest ใหม่มาแล้ว อัพอันนี้ไป Blox Fruits นี่แหละ ต่อไปกัปตันอยู่ด้านนู้น ชาร์จไป ระเบิด ยังอยู่ยังอยู่9ตัว9ตัว อือฮึเรียบร้อย กลับไปรับ quest ใหม่อีกรอบหนึ่งวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันวันนี้ รับ quest วิ่งมาสู้ รับ quest วิ่งมาสู้ spawn บอส โอ้ค่าตัวขึ้นครับ ครั้งที่แล้วมาหลักสิบคราวนี้ 21,000 <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจมาก Blox Fruits นะฮะ ตอนนี้ 1,729 นะครับ แล้วก็บวกอีก 104 เอาพลังไป โอเค 674 <laughs> ยังไม่ได้อีกหนึ่งครับ เออ มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ มันจะติด1เลเวลเอาไว้เนี่ย ทุกครั้งเลย ที่ฟาร์มมาคือมันจะมี1เลเวลเนี่ย ที่มันยังไม่ผ่านสักที เป็นทุกรอบ มันจะพอดีอะไรขนาดนั้น อัพไป Blox Fruits 1,771 อีกหนึ่ง อีกหนึ่งมา สุดท้าย นายแล้วกัน เอาพลังไปสวยๆหน่อย คราวนี้ก็บอสครับ ยังไม่ได้กลายร่างอีก5 mastery ไปสู้ก่อนเลยแล้วกัน อัพพลังดีไหม พลังดีกว่ามา HP 1170 มาแฟรงกี้ เอาอันนี้ไปก่อน 1 แล้วก็ระเบิดพลังโจมตีมาโจมตีมาโจมตีมา โอเค โอ้โห โอ้โหยิงหลายรอบ สองชุดแล้วก็หนี ตกน้ำเหรอ ตกน้ำเหรอ ตกน้ำขึ้นมาใหม่ละ เอาอันนี้ไป ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค หลบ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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน แล้วก็ระเบิด เย่เรียบร้อย drop อะไรไหม ไม่ drop แฮะฮะอีก4 mastery ครับ อัพอันนี้ไป50 Robux วันนี้ใช้เยอะมากเลยนะ spawn บอสเนี่ย โดยเฉพาะตรงที่ในคุกนะฮะ บอส3ตัว ฟาร์มตรงนั้นเพลินเลย เอาไหมมา อันนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็หลบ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 โอเค แล้วก็อีกรอบหนึ่งหลบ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 โอ้โห ยังจะโดนอีก อันนี้รีหรือยัง น่าจะยัง รีไหม รีใหม่ครับ โอ้โห รีเร็วมาก <laughs> รีเลือดเร็วมาก ไม่โดน ไม่โดน เอาระเบิดไป หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนเพื่อความชัวร์ รอบนี้ละ โอ้เกือบไป drop item ด้วย แว่นนะฮะ ได้แว่นเท่ๆมาอันหนึ่งนี่ <laughs> แว่นปิดคิ้ว อันนี้เท่าไหร่ 1,070 605 อันนี้ 1,170 505 ได้ energy เยอะกว่าใช่ไหม อันนี้ 970 705 โอเค ผ้าคลุมนี่แหละ ต้องการ HP ไปรีใหม่ ระเบิดไป สุดท้าย เอายังไม่เต็มอีก <laughs> ระเบิดสุดท้าย โอเคครับ เรียบร้อย 300 แล้ว ได้เวลาการกลายร่างของผล KITSUNE ใน mastery ที่ 300 นะครับ Transformation โอ้โห นี่ มีกี่หาง 5 หาง น้องหมาครับ เช้าพอดีเลย ดีมาก ตีได้ปกติใช่ไหม แต่เร็วมากครับ ตัวใหญ่กระโดดไกลวิ่งเร็วครับ <laughs> เคลื่อนที่เร็วมาก Damage เป็นไง 5,000 combo หนึ่ง 5,000 เหมือนเดิม ต้องมาดู skill โอ้โห เคลื่อนที่เร็วมาก คือตัวใหญ่ไง ตัวใหญ่วิ่งเร็ว วิ่งบนน้ำได้ไหม เอ้ย อย่ากระโดดสิอ๋อลงน้ำไม่ได้ ลงน้ำไม่ได้ เหมือนจะวิ่งบนน้ำได้แฮะเมื่อกี้อ๋อ หางรถ วิ่งบนน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ วิ่งบนน้ำได้ แต่ลงน้ำไม่ได้ คือวิ่งเร็วมาก อยู่เฉยตกน้ำเลือดลด อันนี้ก็ลดด้วย 3 หางลดด้วย เอาแล้วถ้าเกิด 3 หางลดลงมา จะคืนร่างไหม อีกนิดนึง อีกนิดนึง ลดลงไปเรื่อยๆ เหลือ2หาง แต่อันนี้ก็5หางเหมือนเดิมนะ skill ที่1นะฮะ โอ้ อ๋อ skill เปลี่ยนเหรอ skill Z ปกติเป็นการปล่อยพลังแล้วก็ชาร์จที่ศัตรูนะฮะ แต่อันนี้คือพุ่งไปเลย เนี่ย แล้วก็ระเบิดพลังแทน โอ้โห แล้ว cooldown เร็วด้วยนะ skill แรก เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ยชาร์จ เตรียมตัวปล่อย พุ่งไปด้วย โจมตีด้วย 3,000 กว่าฮะ skill ที่2ชาร์จเหมือนเดิม โอ้โห คาบขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ทุ่มลงมา โดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ ชาร์จแล้วก็ พุ่งไปคาบ ทุ่มลงมา 2,000 กว่า ไม่ค่อยแรงแฮะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือการตีปกตินี่แหละ <laughs> ดีที่สุดแล้ว ต่อไป skill C นะครับ เป็น skill ที่เป็นการปล่อยพลังระเบิดแบบเมื่อกี้ คราวนี้เป็นยังไง โอ้ ชาร์จเป็นลูกบอลเหมือนเดิม ถ้าชาร์จค้างไว้ก็จะระเบิดใช่ไหม ระเบิดไหม จริงด้วยฮะ ปล่อยพลังออกมา 3,000 กว่า ชาร์จแล้วก็ปล่อยเลย 3,000 4,000 ประมาณ 3-4,000 ครับ สุดท้าย YS Assault เป็นการพุ่งเข้าไปโจมตี พุ่งไปโจมตี เหมือนเดิมอันนี้ พุ่งไป 2,000 กว่าครับ 2,700 2,800 โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกัน กลายร่างเป็นน้องหมาเรียบร้อยนะฮะ mastery เต็มในผล KITSUNE นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ